ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแก้ปัญหาค่ะ การแก้ปัญหาหมายถึงการค้นพบหาคำตอบ หาวิธีการแก้ปัญหา หรือทำงานนั้นให้สำเร็จ โดยเริ่มจากการกำหนดคำถามเกี่ยวกับปัญหานั้นว่าเราจะแก้ปัญหา หรือทำงานนั้นให้เสร็จอย่างไร การให้เหตุผลหมายถึงการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงาน สำหรับการแก้ปัญหานั้นเราอาจจะเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยการถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความ ซึ่งแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้น ทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจน โดยแต่ละชั้นจะต้องพิจารณาเงื่อนไขและเหตุผลประกอบด้วยนะคะ นักเรียนควรพิจารณาเงื่อนไขให้ครบทุกกรณีสำหรับแนวทางการแก้ปัญหานั้น นักเรียนอาจจะนำเครื่องมือต่างๆที่มีอยู่มาช่วยได้เช่นกันค่ะ วิธีการแก้ปัญหาวิธีหนึ่งอาจจะดีสำหรับเพื่อน แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวนักเรียนก็ได้นะคะ เรามาดูปัญหาที่พบในชีวิตประจำวันของนักเรียนกันบ้างค่ะ มีอะไรบ้างคะ ทำการบ้านไม่เสร็จ นอนตื่นสาย อ่านหนังสือไม่ออก มาโรงเรียนสาย คิดเลขช้า ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วเราจะหาแนวทางการแก้ปัญหาอย่างไรคะ คุณครูยกตัวอย่างเรื่องการนอนตื่นสายค่ะ ถ้านักเรียนนอนตื่นสาย นักเรียนก็ควรจะแก้ปัญหาโดย เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ หรือไม่ นักเรียนก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะคะ ตัวอย่างนะคะ การวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียน นี่คือปัญหาค่ะ เราจะวัดห้องเรียนนี้อย่างไรดี หากเราต้องการวัดความยาวประมาณด้วยสายตา อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดอยู่มาก การวัดนั้นนะคะ จะต้องใช้เครื่องมือวัดที่เหมาะสมค่ะ เพื่อให้ได้ค่าการวัดที่ถูกต้อง โดยเครื่องมือการวัดสำหรับการวัดนะคะ มีหลายชนิดด้วยกัน เช่น ไม้บรรทัด สายวัด ตลับเมตร หากเลือกใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะคะ เป็นระยะระยะเนี่ย ตามความยาวของไม้บรรทัด แล้วนำค่าที่ได้มารวมกัน ค่าที่วัดได้ก็อาจจะมีความผิดพลาดได้นะคะ แต่หากเลือกใช้สายวัดนะคะ จะให้ความสะดวกมากขึ้น หรือหากใช้ตลับเมตรค่ะ จะวัดได้สะดวกรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งการเลือกใช้เครื่องมือนั้น นักเรียนต้องพิจารณาเงื่อนไขด้วยนะคะ สรุปนะคะ เรื่องการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาก็คือการค้นหาคำตอบ หาวิธีการแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จค่ะ ส่วนการให้เหตุผลก็คือการคิดและอธิบายความคิด วิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้มองเห็นการแก้ปัญหานั้น และทำงานนั้นให้สำเร็จอย่างลุล่วงค่ะ สำหรับการบ้านสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ คัดคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้นะคะ ในหนังสือวิทยาการคำนวณนะคะ ที่ครูแจกให้นักเรียนไปนะคะ หน้าที่สี่ลงในสมุดนะคะ กำหนดส่งคุณครูแจกตารางให้นักเรียนแล้วนะคะ กำหนดส่งของเราคือวันอาทิตย์นี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูค่ะ เจอกันคาบหน้านะคะ